เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่กับเอ่อช่อง ราชาปิงนะครับอืม ก็ เหมือนช่วงนี้จะไม่ปิงโอ้ โอ้ไม่ปิงก็เยี่ยละปิงแหละสัตว์ วันนี้มามากับคอนเทนต์เอ่อ สุ่มผลล่าค่าหัวครับคือ อี พี ที่แล้วคือสุ่มได้เลยวะสปริงโง่ๆเนี่ย บอกเลย มันไม่ได้เรียกว่าล่ามันเรียกว่ารถแต่รถรถในรถอะเออ รถแบบรถรถอะรถแบบโคตรรถเลยอะ คือผมก็ไม่ได้ไปฟาร์มเงินอะไรมาหรอกนะครับ วันนี้ขอผลดีๆครับ ผมได้ผลไลท์ รู้ไหม ผลไลท์อะ ถ้ามันเอาเวกอะมันล่าได้เว้ย แต่ ไม่แน่ใจว่าเคยกินไม่ไม่แน่ใจว่าเคยฟาร์มหรือเปล่านะผลผลไลท์อะ ว่าไอไอดีเนี้ยเหมือนไม่เคยจะลองเล่นเลยนะอ๋อเคยเคยเคยอยู่ เอาเวกป่ะวะ โห เอาเวกไม่เอาเวก ก็ดูเอาครับมา ลองลากเข้าหัวกันเลย ก็ ใช้เลยนะ พระคุณหนวดดำนี่แหละครับมัน ก็ ไม่น่าไหวอ่ะเออก็ก็ก็ลองดูได้นะเอาคาราเต้เป็นหลักเลยแหละมาเริ่มเลย หุยเยี่ยเวนอมซะด้วย เซิร์ฟปิงว่ะ เอ้ยเอ้ยเซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิง กูหนีละ ไม่ไหวว่ะ เขาเจอกันเซิร์ฟอื่นแล้วกัน สู้เวนอมไม่ไหวว่ะผลผลไม่ก็อ่อนเกินกูก็อ่อนเหมือนกันเจอกัน ตอนนี้ก็เจอคนนะสามคนเลยเว้ย เห็นเขาสู้เฮ้ยผลทรายว่ะ คิซารุเวนผลทรายใครจะชนะ ชิบหายแล้วทุกคน skill เผาเคยใช้ไปแล้วอ่ะ โอ้โห แม่งขดผลทรายแม่งก็เกลียดเกินนะ แม่งเริ่มถอนแล้วเว้ย มึงดูผลที่กูได้ดิผลแสง ผลแสงไม่พอนะกูไม่ได้อาเวก เป็น เป็นการลดค่าหัวที่ genius มากเลยครับ เฮ้ยผลมังกรมา อ่าผลักมันไป เฮ้ยเขาเรียกว่าผลักเอาตาย ยังไม่คิดยังคิดไม่ออกเลยกูจะเอา skill ทรายโดนยังไงเฮ้ย แสงเนี่ยมันจะโดนยังไง เออมันจะโดนยังไงวะ นอกจากกูจะอินบอร์ดอะถึงมันจะโดนได้อะ อืม น่าจะไม่ต่างจากผลเลยวะ น่าจะไม่ต่างจากผลเลยอะ ผลสปริงเลยเฮียแม่ง เล่นไม่เป็นว่ะ เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะสายผลเล่นไม่เป็นสักผลเลย โดนโดนโดน โอ้ยเฮียกูปิงอ่ะ กูปิงอ่ะเออ เฮ้ยอะไรวะน่ะ มาดิไอสัตว์ผม อุ้ยสายปืนด้วย ลงมาดิ ลงมาดิเออ อย่าได้เอาจริงกันเลยนะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีร้องอ่ะเออ ไม่กูปิงอะไรขนาดนี้วะ ดึงไปเพื่อโดน เอาไปกิน เฮ้ยกูปิง โอ้โหกูท้อไอ้สัส โดน อ๋อชิบหายแล้ว วาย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 ไม่โดนมา ไอ้เหี้ยกูปิง เฮ้ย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 ยังไม่ตาย ยังไม่ตายกูหนีเลยเอาสัตว์ติด ไอ้เหี้ยบนพิษเขาจ้องจะเรียกคุณอยู่คุณรู้ตัวไหม โว้โว้มาดิ กูหนีเก่งนะเว้ยใครบอกกูหนีไม่เก่ง ว้า ไม่น่าหาเรื่องมันเลยไอ้เหี้ย ตอนนี้เจอสองคนเขาสู้กูนะ เดี๋ยวลองไปเสี่ยงดู ชิบหายแล้ว เฮ้ยได้คิวว่ะได้คิว เฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงก็ได้คิวนะ เพื่อนว่ะ <laughs> มังกรตัวเดียวเอง เฮ้ยมังกรเล่นเงือกว่ะ ยากว่ะคนนี้ แม่นๆหน่อย เดี๋ยวเอาสู้คนนี้ก่อนละกันเฮ้ยมังกรคู่เลยเหรอ มันมันจะตึงกันไปแล้ว เดี๋ยวเอาแสงบินเอาก็ได้ เอาเอาโดนมังกรฆ่าเฉย มาดิ มาดิ ถ้ามันจะดึงไม่โดนมันจะอะไรขนาดนั้นวะ โดน โดน เห็นไหม คนมันโหดก็โหดอยู่ดีอะ เฮ้ยกูก็เป็น skill สองเหมือนกันนะเว้ย แม่งเผาทีละร้อยเลยเหรอวะเผาแรงเกิน แม่งเผาแรงเกินมาดิ มาดิ เอามันไม่ลงมาวะ ไอ้เชี่ยดูช้าไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีผมมีเงือกอยู่ เอ้ยมา คนมันตึงก็จะตึงนี่แหละ มันสู้ยากเออมันสู้ยากเกินไปละนะ มันจะยากนะยากเลยก็ไม่ได้นะเว้ยมันจะแบบ ยังไงวะ ไอ้เหี้ยเวกแต่แล้วเอาเอาง่ายนะ ผลที่เอาเวกอะส่วนมากไม่ไม่ไม่ได้เอามาเล่นหรอก ไอ้เหี้ยพี่เผลอกู คิดว่าตัวเองเจ๋งเหรอวะ มาดี ไปไหนไปไหนไปไหน ลูกเตะลูกเตะ เฮ้ยโดนโดน โดนไหม มังกร เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ โอ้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 ไม่รู้เลยเลย ไปเขาสู้ไปนะ ดูเขาดูเขาสู้ด้วยดูเขาสู้อ่ะดูเขาสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นเลือดน้อยๆเลยเลยไม่ได้นะไอ้เหี้ยเนี่ยอย่า ชิบหายแล้ว หรือแบบดิจิตอลดิจิตอล คอนเทนต์บ้าเลยเนี่ยอ๋อกูตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนจากคอนเทนต์สุ่มผลเป็นคอนเทนต์โลกข้างหัวดิปะเนี่ยเออ เอาไม่เอาไม่กูไม่ยอมเว้ยเอาไม่ยอมไม่ยอม แต่เมื่อกี้ก็สูสีนะจริง ถ้าใส่อเวกเอ้ยถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นอะไรวะแสงอเวกอะ พอพอไหวเว้ยแต่นี่ไม่อเวกอะ มันมันมันก็ยากพอตัวอยู่ แป๊บนึงขอจริงจังก่อน เฮ้ยสามคนเลยเหรอวะ หนีก่อนไอ้เหี้ย มังกรหยุด ไอ้เหี้ยตีแม่งไม่โดนเลยอ่ะ โอ้เกินเกินเวลาไอ้เหี้ย ทุกคนเจอกัน อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้แบบ สอง อี พี แรกอะสู้ใครไม่ได้เลยเจอกัน